เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของไฟป่ากันหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่สถานการณ์ไฟป่าที่นั่นยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ต้องขอฮอนะครับดับไฟต่อเป็นวันที่ 3 ส่งผลให้ตอนนี้สถานการณ์ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยยังคงสูงอยู่นะครับ สถานการณ์ไฟไหม้ป่าในพื้นที่อำเภอฮอดนะครับ ตอนนี้ยังมีไฟไหม้ในเขตอุทยานแห่งชาติหลายจุดนะครับ จนผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเชียงใหม่เนี่ยต้องขออนุมัติผู้ว่านะครับสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ขึ้นดับไฟเป็นวันที่ 3 ส่วนใหญ่ยังเกิดอยู่บนดอยสูงแล้วก็หน้าผาชันนะครับเข้าถึงลำบาก แล้วก็มีพบว่ามีการลักลอบเผากระจายอยู่หลายพื้นที่ส่งผลให้ตอนนี้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงมีระดับสูงอยู่นะครับ โดยวันนี้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนค่า เอ คิว ไอ เนี่ยสูงถึง สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ มาตรฐานอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อย เท่านั้น ตอนนี้ทำให้พี่น้องประชาชนในเชียงใหม่แสบตาหายใจลำบาก ผู้ว่าเชียงใหม่บอกว่าตอนนี้ถ้าหากไม่สามารถดับได้ในวันนี้ ก็จะขึ้นไปบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนหนึ่งสาเหตุผู้ว่าบอกว่ายังมีการลอบเผาไฟป่า แล้วก็เรื่องของความกดอากาศทับกลุ่มควันเนี่ยไม่ให้ลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ และวันนี้พบอีกนะครับว่าเชียงใหม่มีจุดฮอตสปอตหรือว่าจุดความร้อนเนี่ยมากที่สุดในภาคเหนือมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดด้วยกันนะครับ
หมด